แจกไปแล้วกว่า 900 คัน ผู้โชคดีมีอยู่ทุกภาคทั่วประเทศไทย และยังคงแจกต่อเนื่องกับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4
บาวแดงจับจริงแจกจริง
คุณอาจเป็นผู้โชคดีเหมือนผมส่งฝากันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนก็มีสิทธิ์เพียงแค่เขียนบีบส่ง ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4ของรางวัลปีนี้กับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click 125 จำนวน 300 คัน แจกกัน 300 วันแบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นแจกทองมูลค่า 1 ล้านบาทอีก 10 รางวัล รวมรางวัลมูลค่ากว่า 26 ล้านบา
โอ้โห
ท
มอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click 125 สุดเท่ยังมีคนขี่แล้วคนดีๆอย่างผมทำไมไม่มีคนดูแลล่ะครับพี่ชิสา
โอ้ยน้องดอมอยากจะมีความสุขแล้วก็มาอยู่กับพี่ได้นะคะ
จะดีเหรอครับพี่
จะให้พี่ไปเป็นเพื่อนช้อปปิ้งกินข้าวพี่ทำได้หมดเลยค่ะ
โอ้ยเมื่อกี้ใจหายแวบเลย
อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
<laughs> แล้ววันนี้มอไซค์คันที่ 935 จะเป็นของใครมาจากภาคไหนพร้อมแล้วไปลุ้นกันเลย
กอยเล
โอ้ย
ยกอยสูงๆเลยค่ะ ลุ้นกันทุกค
แค่เขียนบีบส่งเขียนบีบส่งแล้วส่งเข้ามาฝาเดียวก็ไม่ลุ้นได้หรือยังได้หรือยัง
น ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณวิสูตร เทียหนูจากจังหวัดสระบุรี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซตรงที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568